สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เข้ามาหาน้องเฟนนะคะ คิดถึงน้องเฟนก็เลยมาหาน้องเฟนน้องเฟนอยู่หรือเปล่า อยู่บ่นี่อยู่บ่นี่โอ้มากินเอาซื้อขนมมาฝากไหมอ่ะหนูจะกินไหมล่ะขนมเนี่ยเอามา
ทำไมยังไม่ซื้อไอติมมาด้วย
อ่ะอ่ะ โอ้ยวันนี้ไม่ได้ซื้อผ่านมาทีนึงแล้วไม่ได้ซื้อไอติมซื้อปีโป้มาให้แทนปีโป้ได้ไหมล่ะ
ได้
อ่ะโอเคเอาไปก่อน
น้องเฟรมชอบกินไอติมเหรอ
ไอติมมันละลายหมาโตโตๆแล้วเหรอ
อ้าวบ้านน้องที่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
โตแล้ว
โอ้โหเฮ้ยตัวโตแล้วหมากับคนใครโตกว่ากันนี่
น้อง
ชื่อน้อง
หมาน้อยอยู่แต่ว่าก็โตกว่า
ยายบ้านใหม่นะ
ฮะ
หมาน้อยอยู่แต่ว่าก็โตกว่า
อ๋อคนโตกว่าเหรอ
คนโตกว่า
วันนี้หนูไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ได้ไป
เอามีกี่ตัวคะนี่
นู่นอยู่นู่นทั้งหมดเลย
ฮะโอ้โห อยู่โน่นทั้งหมดเลยเหรอ อยู่โน่นทั้งหมดเลยเหรอคะ
ยายสวัสดีครับ
โอ้ย
ออกมาออกมา
คือเป็นตะแพงแท้อ้าว เอามา เอามา แม่มันเอ่อ
โอ้เพิ่นน่ะเฮ็ดบ้านใหม่ให้
แม่ น้องน้องเฟนแม่มันบกัดบ่
น้องเพิ่นน่ะ
บอกกัด
ฮะ
บ่การด
บอกกัด
อู้ยกำลังน่ารักเลยค่ะท่านผู้ชมน้องก็เล่นหมาอยู่ รักกันจริง ๆ เลยใช่ไหมนี่
ใช่
อ่ะไป
พ่อพ่อทอมมันนะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุย
ไปนา
ไปนาบ่
เดี๋ยวค่อย มาเอาขนมมา
ไว้นมกับ
สวัสดีค่ะก่อนอ่ะ
ไปนั่ง ไปนั่งตรงไปนั่งตรง
ไป
ไป
นู้น
นั่ง
นั่งตรง
ตรงนู้น
ตรงไหนอ่ะเอาหนูก็
โต๊ะเหรอ
นั่งตรงนู้น
เอาหนูไม่พาไปล่ะ หนูไม่นั่งแล้วเจ๊ตังจะนั่งไหมล่ะ
อ้าว นั่ง
โอเคทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าหนูอ่ะ
เออไม่รู้
เอาไหนล่ะที่เจ๊ตังซื้อให้ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่านั่น
เปียกแล้ว
อ่ะ
ฝนตกแห้งบ่เลือเปียก
ฝนตกแห้งบ่ยาย
แม่กลับมา
เกิดมาเกิดมา
แม่เอาเกิบมา
แล้วกลับมาทำไม
เอาเกิบบอกคือคือเด้นายใหญ่คุณยายสวัสดีค่ะ คุณตาไปใส่
โอ้
มึนจะบอกอันนี้
โหหมดเท่านั้น
มึนบ่เฟนดื้อไหมเนี่ย
แม่ แม่มัดผมไม่ได้ทอดออกเห็ดเตอะอันนี้บ่ฮ้อนนะ
อ๋อ เออทำไมไม่มัดผมล่ะลูกทำไมหนูไม่มัดผม
มันร้อนเนาะ
เพราะว่ามัน
ปล่อยเลยมันก็ร้อน
เพราะว่ามันบ่สวย
อืม
มัดผม
นี่เด้ปีโป้มันหลาลอยแท้เนาะไอติมพร้อมเนาะ
อืมปล่อยสลวย เปิดว่าน้ำแดง เปิดไหมน้ำแดง
ฟ้าวให้น้องกินปีโป้ก่อนนี่
กินปีโป้ก่อนนะ
ขนมนั่นโอ้ยอวบอันขนาดเลย
ขอบคุณยัง
อืม
ขอบคุณยัง
สวัสดีนะจ้า
ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณหรือยังเมื่อกี้ขอบคุณหรือยังคะขอบคุณแล้วเนาะอืมจำมัมเถอะเด้อบ่ได้ส่วนเทวิน็
เต ม
บ่ได้ส่วนเทวินมานำนั่นเรียกเพื่อนมากินด้วย
ทำไมไม่รวมมา
จะเพิ่นจะมายามเลยบุนี่
ฮะ
ตาหวัง
ทำไมไม่สวนมาไอ้ตัง
อ๋อ ชวนเทวินมาน่ะเหรอลูก
รู้จักกันเหรอกับเทวิน
รู้จักไหม เคยไปเนาะ ก็เคยไปอยู่ด้วยกันอยู่ใช่ไหมลูก นั่นเด้ออย่าว่าบ่รู้จัก
นำโมมาหาน่ะ
เจ๊จะกินขนเนี่ย
เด้อ
เออแบ่งโมกินน้ำแบ่งขนมให้โมกินน้ำ
อ่า มาลูกมามานั่งสิลูกกินขนมแล้วมันนะอันนี้ชื่ออะไรคะ
น้องแก้ม
อ๋อน้องแก้มมานั่งลูกนั่งโอ้ยกินด้วยกันกินด้วยกันคือดีแต่ว่าบ่ขี้ที่เด้อมันนี่เด้อบัดน้ำเอยเพิ่นก็คือขี้ที่แท้หัน
น้องแก้มเหรอ
เอ้ยเจ๊บอกกินที
หันเอ้ยฟังเขาว่าอยากให้กินว่าใหญ่
บ่ให้กิน
ไม่อยากให้กิน
เอาเป็นเตอ
ฟังมาแบ่ง
ฮะ
ฟังมาแบ่ง
โอ้เอ้ยฟังบ่แบ่งเจ้าเจ้าเหรอบ่เฮอกินบ่
เก็บเนี่ย
โอ้
มาได้กัน
แกเป็นเปล่า ให้แม่แกให้
เก็บไม่ได้
ให้ให้แม่แกเฮอ
กันไหน
อืมเอามาแกให้ลูกมาหนูแกให้
นะ
แข็งแข็งมาก
ฝนตกแห้งมายายเมื่อกี้
แห้งเติบอยู่เด้อ
แห้งเติบอยู่เนาะบ้านผมโมแห้งก็ลิ่นลิ่นนี่ไหม
โอ้ แห้งเติบอยู่
แต่ว่าขี้ดินเปียกแล้ว
เปียกแล้วบอกที่ดินเปียกแล้ว
อ้าวขี้ดินเปียกแล้วโอ้ยสุทางเล่นแล้วเนอกขี้ดินอยากเล่นขี้ดินเปียกหรือบ่เปียก
เปียกเกือบ
อ๋อเปียกเกิบอ๋อ
เกือบเปื้อนหมดแล้ว
เกิบเปื้อนหมดแล้ว
ไปไป
อ่ะโรงเรียนปิดเลยเนี่ยโรงเรียนปิดแล้วเดี๋ยว
ว้ายว้ายว้าย เขาไล่ออก
ก็ไล่ออก
เขาไปนั่นเขาไปเฮ็ดไอ้
มอแม่แม่ แม่
หลังคามันรั่วหลังคา
อันโรงเรียนนะ
ไอ้
มอ
บ่คะ
โรงเรียนศูนย์หั่น
แม่
โอ
มอ้แม่นเขาไล่ลาออก
เฮ้
ก็ไล่ลาออก
อีหยังอีหยังเกาะ
เขาไล่ออก
เฮ็ดก็เขาคือไล่ออก
บรู้
ฮะ
บรู้
อีลาเป็นตาหักเกินไปบอกเขาแล้วไล่ออกบอกโอ้โหเขาไล่ออก ให้เพื่อนกินด้วยขนมจักสิกินอันใดเฮินแก่วัดสวนนะ
อืมจะเป็นอันอันหมดลูก
อืม
ไม่กินอะไรอร่อย
อร่อยไหมล่ะ
อือ
ไม่รู้จะตังซื้อมาอร่อยหรือเปล่า มาเล่นน้ำซื่อๆดอกคือหอดเนาะน้องเฟรนคิดหอดเจ๊ตังอยู่บอก
คิดเอา
เอออันว่าบ่คิดหอดแล้วกันกันละบ่มาเด้
คิดตังไม่พาไปเล่นบ้านเจ๊ตังไง
โอ้ไม่มีเวลาลูกถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไม่มีเวลาเจ๊ตังยังไม่มีเวลานี่ก็แบ่งเวลามาให้หนูด้วยนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่
นั่น
ว้าย
แล้วก็ขนมเสร็จไปเล่นกับหมาน้อยหน่อย
บอก ฮะ อีลาเบิ่งคลิปอันเจ๊ตังอยู่ฮะ
นี่ของที่เนี่ย
เนี่ยคือบ่เบิ่งซะ
เอ้ามันไม่รู้กี่ตังเลย
เอาบ่มีนี่เหรอ
เดี๋ยวสิ
ก็มีรูปโอ้น้องเฟรนนั่นโอ้ตะกี้ผัดไทยคู่เดียวเนาะ
โอ้โห โอ้ โห
เออ
อ่าเดี๋ยวนี้น่ะนะกระทายน้องเฟรนก็เห็นน้องเฟรนอยู่ในคลิปหันเจ๊ตังก็เว้าเสียงอยู่ดี
เออ
ฮะ
แล้วแฟนอ่ะกะไม่ได้เบิ่งคลิปได้ตังค์นะ
อ่ะ โอ
คือแฟน้ใส่โทรศัพท์แม่แก่ให้โทรศัพท์พอนับ
เหมาะก็น่าโทรมาหาอยู่ฮะ
เข้าอยู่หางวดที่ผ่านมา
เข้าหลายสำนักอยู่ใหญ่
บอก
เขาอยู่ตาพวกผมบ่ได้หมานดอกหมานต้องงวดก่อน
แม่น อืม
งวดเมื่อกี้ผ่านมาบ่หมานเลย
โอเคขึ้นนะ
นะ
บ่ถูก
ว่าบ่ซื้อเลขนะเฟน
ฮะ
แม่นอยู่บ่ใหญ่
เพิ่
เอา
ขอเกลือ
นบอกเออเพิ่นบอก
บอกตัวไหน
เออขอขอขอเกลือ
ว่าเพิ่นบอกว่าหันเนาะเลขจะออกจากมื้ออื่นนี่แหละ
ครับ โอ้ย
เอา
เพิ่นก็
เพิ่นแล้วมาบอกใหม่บ่
ใหญ่คือบ่โทรหา
เออเพิ่นก็บอกว่าอีแม่อีแม่
ครับ
ซื้อหวยให้แม่เพิ่นว่า
กรอบกรอบ
ครับ
ของน้องแก้มนะเนี่ยแก้มของแก้ม
ซื้อตัวรถ เฮ้ กระสูตรห้าฮันดิ
เอาคือบ่บอก เจ้าคือบ่โทรบอก
ผมหันบริยูนะ
แต่คอยก็ยังบ่ซื้อเลย
เอา
เพิ่นเอาบอกตอนเช้า
น้องเฟรนบอกศูนย์ห้า เอาคือบ่หูเรื่องนำ
ค่อยก็บ่ฮู้ฮู้คือเดียวมันบอกอยู่แต่บ่ได้ซื้อหั้นนะ
โอ้บ่ใหญ่
ตอนตื่นขึ้นมาแล้วเช้าวันที่สิบหกโอ้เช้าวันที่หนึ่งเลยจังสิบอกครับ
ให้หน่อยอย่าเอาอันนี้ จ้ะ
สามวัน
ยังยังมือนี้แห
เอาเลย
ครับ
ละมือนี้แหละมืออื่นนี่ก็เลขออกอ๋อ
อ๋อวันที่สามเอ็ด
อื ม
อ๋อสามสิบเอ็ดเนาะ
เจ๊ตัง
สามสิบเอ็ดฮะ
วันนี้แม่ไม่มา แม่แกไม่มาเลยนะ
เอาสงกรานต์ไม่มาเหรอลูก
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปไหนล่ะ
ไม่รู้แล้วว่าเขา
อ๋อแม่ทำโอไหม
แกแม่จะเห็นแกะได้แล้วแกะแล้ว
อืมแม่ทำโอเหรอ
เห็นไหมแกะเลย
ไอ้นั่นเพิ่นโทรมาให้ถามพยาบาล
โอ้ โห
ค่ะ
เขาไปกักโตวอยู่บ่
ว่า
โอ
นะเขามาหา
เขาเขาเขาไปแต่
้ โอ้
แม่ก็เลยไปถามเมื่อเช้านี้พ่อไป
พอไปหาพ่อใหญ่บ้านแล้วบอก
ค่ะ
ถาม
แต่
พ่อไปถามเขา
ค่ะ
เยตัง
ว่า มาโลด
เยตัง
ค่ะ
เขาว่าที่
ครับ
พอทอมไปหาพ่อใหญ่บ้านแล้ว
บอกกักมันบอกครับ
บอกกัก
พ่อใหญ่บ้านบอกว่าไป
ครับครับมาได้อยู่เนาะ
มาได้แต่ว่า
ใด
บอก
หันมาก็ให้
แม่แกะแม่
พวกอสมเขา
แกะได้ได้
วัดอุณหภูมิธรรมดานะครับเนาะ
มาวัดเออหยัง
เพราะ
อืม
แกะได้ได้
ว่ามาจากต่างวัด
โอ้งวดที่มาหันน้องเฟนบอกทึกหนอ
เออ
โอ้ยใหญ่เนี่ยบอก
มาบอก
ค่อยนั่นฮอดบ่ซื้อ
ทึก อย่าเล่นมาก
มาบอกเสาร์วันที่อันนั้นเนาะวันที่สามสิบเอ็ด
เออ โอ้ยใหญ่ก็น่าที่โทรบอกหลานแน่เนาะ
โอ้
คุณยายค่ะ
ยแต่จักเตอฮอดบ่ได้บอกเพอ
คือคือบ่พอบ่
เจ้าของก็บ่ได้ซื้อคือเดียว
ยายก็ไม่ซื้อ
แล้วหมาหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
อื
ไหน
ม
เอาลูกที่ข้าวสวยอ่ะ
อยู่อยู่บ้านเขา
ไหน
โอ้นบ้านเขา
เอามันอยู่ไหนอ่ะไปดูกัน
อย่าไปจับมันเด้อ
โอ้คุณยาย
เอาเขา ตก
อันนั่งลูกนั่ง
แกมากินอ่ะ
เมื่อวานเริ่มเมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นบอกพ่อเพิ่น
เย็นเมื่อคืน
อีพ่ออีพ่อทำนะ
เมื่อคืนนี่
คุณวานนี่ค่ะ
ค่ะ
เอออีพ่ออีพ่อพาอีลาไป
ว่าดังๆนะยายพอได้ยิน ว่าเดินเลิกก็
พาอีลาไปนาแน่คนว่า
จ้ะ
จะไปหาหมู่อีลาหมู่อีลาออกจากโรงพยาบาลแล้ว ไปขอหวยคนว่า
<laughs>
เอาบอก
หมูลาโดนรถซ้อน
บอกโมอิลาโดนส้น
เอาเว้ามือกระดูเว้ามือให้แฟนครับ
ส้นอยู่ใส
ฟังกระดูฮะว่าแนวเลิกก็
เออ ฮะ
ว่าแนวเลิกก็เว้าเว้าเว้าให้เห็นแฟนครับฟังแน่
หมูโดนรถซ้อน
เพื่อนโดนรถชน หมู่โดนรถซนเว้าภาษาบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชม
อืม
หมู่โดนรถชนบอกเป็นเดินเลิกอันนี้
ก็ออกมาหาหมอเลย
อ๋อหมู่โดนรถชนแล้วไปหาหมอ
แม่น
หมู่ก็เลยมาให้เลขบ่ได้บ่ตอนนั้น วันนี้อันหมู่ออกจากโรงพยาบาลแล้วฮะ ออกแล้ว
ออกแรกก็ให้เรียกไป
อ๋ออีหยังก็ว่าใหม่ก็ดู
โอ้วันนี้
เพื่อก็เอาให้เรียกไป
หมูออกจากโรงพยาบาลจะให้เลข
เอาเหรออีลาอีลาถามหมู่แล้วฮะ
ยัง
เอาคือหูฉันว่าให้เด็กใด
อะ ก็ไปเห็นหมูไง
เอาไปเห็นที่ไหนล่ะคะ เห็นอยู่ใส
เห็ดที่ตรงนา
อยู่ตรงหน้าเหรอครับ
เอาอีลาเห็นอยู่ทงนาอีลาไปกับเพอ
เขาทำเขาทำไปนาแล้วกระบอก
ไปไปจักคนไปจักคน
ฮะ
ไปไปกี่คน ไปทุ่งนาน่ะ ไปกี่คน
หนึ่งคน
นั่นนั่นแกมาเก็บกระปู
อ๋อบ่
อืม
เห็นบ่ลูก
เห็น
เห็นเลยบ่โอ
แล้วเพื่อกลับไปเก็บมากูกับพวกแก
้
อืม
อ๋อไปเก็บกระปู
ว้าวอย่าว้าว
แม่กลับไปเพื่อนละแกใช่ปะไอ้ดาแอบแม่ไปเก็บไปด่าไอ้ติ๊บ ไอ้แม่บอกเห็นหาเมื่อกี้
โอ้มันแต่คนจำหม่ำเนาะ
อีพ่อให้ไปแน่เพิ่นว่าให้ไปนาน้ำแน่เพิ่นว่า
แม่
โอ้เพิ่นไป
ขอไปบอก
เออเพิ่นอยากไปพ่อเพิ่นก็บอกให้ไป
อืมน้องแก้มก็เห็นอยู่ฮะ
มาอยู่นี่
แล้วก็ให้พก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 
บอก
มาน้อยอยู่นี่
มาน้อยพูดแล้วมาน้อยก็นอนท้ายได้ก็กินขนมเลยกินขนมอิ่มซะก่อนจะไปเล่นน้ำหมาน้อยเด้อ
แล้วก็เห็น
ค่ะ
มันมีสีดำ
จ้ะมีสีดำ
ที่ชื่ออำนาจบึงอะนะเป็นของตะทุย
ฮะ
ที่ดาบ้านนาบึงอะเป็นของตะทุย
บอก
ไปหน้าไปเจอหมูจักคนหาเลยบอก
ผู้ชาย
ผู้ชายจักคน
ผู้ชายอะเยอะกว่า ผู้หญิงก็เยอะ
ผู้ชายก็เยอะ เยอะกว่า
ผู้หญิงก็เยอะ ผู้ชายก็เยอะ
เยอะนั่นเท่าใดสิบ
อีหยังอันนั้นยกมือขึ้นมาจากนิ้วค่ะ
สิบ
เอาซิปแมนอยู่ฮะ
แม่
โอ้เอานับเป็นแล้วป่ยายเดี๋ยวนี้
ยกมือสองข้าง
อ๋อ ถ้าข้างเดียวมีกี่นิ้วคะ โอ้ มีกี่นิ้วอ่ะ
ไม่รู้
มีเท่านี้ใช่ไหม มีเท่านี้
แต่ยกสองมือก็เป็นอย่างนี้
เอาหมายความว่ากี่นิ้วอะคะ
ใช่
ไม่รู้
อ้ายข้างหนึ่งก็ไม่รู้สองข้างก็ไม่รู้ถามน้องแก้มดีกว่า
ข้างนี้ก็
น้องแก้มมีกี่นิ้วคะ
ห้านิ้ว ข้างโน้นก็อีกห้านิ้วก็เป็นสิบ
นี่มีกี่นิ้วคะ
ไม่เกี่ยวนะ
นิ้ว
ฮะ
ไปเจอโมโมถามมาจากไหน
ไม่เกี่ยวนี่
ถามหมู่ว่าแนวเหรอ
น้องเฟ นเขาทักไปจากไหนทางน้องเฟนยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้อีก
ไม่รู้คนบอกบอกอ่ะ
ไม่ได้คุยกันกับโม ไม่ได้คุยกับโมวะ
ก็มาบ่พ่อตาเนาะ
อืม
ตามลาแท้เดี๋ยวไม่จะข้ามหรอก
จะต่างมือป้าได้เนาะคำเนาะเฟน
แกเลย
ที่เพาะไปยังกับไปหน้าบ่น้องเฟนเขาบอกไปหน้าก็เพาะ
เบอร์ไป
เพาะไม่ให้ไป
มันเพราะ
มันฮ้อนบ่
คนเงินเด้อกินน้ำแกบ
แสบบ่
เนื้อสีขาวข้าวโพด
น้องอะไรนะครับ เนี่ยน้องอะไรนะน้องแก้มเหรอ
แล้วแก้ม
พูดไปไรอันไม้ว้า
น้องเฟน ตรงนี้มันเย็นสบายเนาะ
เดี๋ยวน้องเฟรนได้แก่มาเฟรนมาดอนพี่แหละ
แกะ
เงี้ยวะ
เว้ย
เขาคือเนาะ
แกะไปแกะไปเสีย
โอเคมา มันบอกการดนี่แกแก้ได้ละแกแก้ได้
เอาแกะอันน้องแก้มกินกินน้ำกัน แบ่งกันกิน
หมดกินแล้ว
อ๋อค่ะหมดบ่เนี่ยถังขยะ
อย่าไปทิ้ง
ทิ้งถังขยะเนาะลูกเนาะใช่ไหม
ทิ้งมันอื่นมันไม่เป็น
แต่เอามา
เออ
ทาง
เสื้อธงทีนะ
นี่นะเอาใส่ถุงนี่นะลูก
นี่นะใส่ธง
ใส่ถุงไว้เออ
ขนมไปละ
หมดแล้วบอกโอ้ขนมหันละ
อืม
ยังบอกทานเบิร์ด
อืมอืม
แต่ผู้อวบๆอันอันๆหุ่นดีๆอันนี้เหรอ
เอาเก็บ
เนาะ
อืม
เหยียบ
อย่าเหยียบเหยียบใครคะ
เหยียบนะคะเหยียบเกิดมันเนี่ย
เหยียบเกิบนะเนี่ย
จับเกิบ
เหยียบเกิบนะเนี่ย
อย่า
<laughs> ตาทอมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย งวดที่แล้วไม่รู้ใครให้เลข ใครบอกเลข
ไม่รู้รถแฟนเปล่า
ฮัลโหล
ของเฟนบอกว่ามันเนี่ย
ไปไหน ยายตากไปไหน
เขาโทรศัพท์บอก
คุยโทรศัพท์อยู่
โอ้เลขที่มันสี่พิษพิษตัวหนึงคือแต้มนึงเออเลขเลขสี่เป็นเลขห้าห้าศูนย์หนึ่งเก้าไหมอันนั้นเป็นเพียงเป็นสี่ศูนย์หนึ่งเก้าของลงแล้วเป็นสี่
หือ นี่ของน้องแก้ม
ครับ
มันผิดตัวเดียวแค่เงินถึงหมดก็แล้วแต่คันสะดวกก็โอนมาก่อนคันบ่สะดวกก็แล้วแต่
ใครเป็นน้องใครเป็นพี่นะ น้องเฟรนเป็นพี่ป่ะ
น้องแก้มเป็นน้อง
อืม
อ๋อ น้องแจมเป็นน้อง
ให้คลิป
โอ้น้องกับผีจะใครเป็นไผเด้อโตทอกันเป๊ะเลย
อ้วนเหมือนกันเลย
อ้วนเหมือนกันเนาะ
เนี่ย
ก็ได้ยี่แสนกว่าบาทเนี่ย
น้องแกเป็นเกิดเอลซ่า แต่ว่าพอเราไปประเกิดมาพอนี่
ไม่ได้บอกหลานโทรให้โทรให้เราเข้ามานะ
บ่เป็นหยังหรอกยายมันเล่นซื้อ
ให้มันมืดไปเถอะจะได้กลัวผี
อืม
อืมมาเล่นกับน้องเฟรนซื้อ
เพื่อเอาบ่
ฮะ
เอาบ่
เอออยากกินแตงโมอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยบอซี่บอซี่
อี
เอามาเอาแก้มเอาแก้มเอาเอาแก้มเอาแม่
ไม่
ยายฝันดีบ่ยาย
อื
บ่บ่ฝัน
ม
บ่ฝันเนาะ
เดี๋ยวไฟฝัน
ฮะน้องเฟรนฝันอยู่เหรอฝันว่าไงน้องเฟรน
ฝันว่าแม่เจอถูกหวย
แม่จะเหือ
อะไรนะ
ฝันว่าแม่
แม่
แม่
เจอถูกหวย
ที่อยู่กรุงเทพนั่นเหรอแม่ไหน
แม่แก่
อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพเหรอก็ถูกตัวไหนน่ะ ได้ถามแม่ไหม
ค่ะแม่ในแม่แกทำงานอยู่
แม่แก
แม่เพิ่นชื่อแก
อ๋อ
หมดแม่ตุ๊กแกนะ
อืม
เหรอคุณแม่แกนั่นนะถูกหวยน้องเฟรน
กับพ่อนั้น
น้องเฟรนฝันถึงเหรอฝันเห็นพ่อแม่เหรอ
ไปเพชรเจอแกม กินน้ำได้
มาบ่เผ็ด
แม่เพิ่นอายุเท่าไหร่ยาย
กรุงเทพ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดเข้ามา
สี่สิบเอ็ดปี เป็นคุณแม่ของน้องเฟรนนะครับเนาะ
เนาะ
อายุสี่สิบเอ็ดปี คุณพ่อเพิ่นนะครับ
คุณพ่อเพิ่งกาทะลุสามสิบแปดหรือสามสิบทะลุนี่แหละ
อ๋อ คุณพ่ออายุน้อยกว่า
น้อย
แม่
นะครับ
กว่า
พ่อนายบอกเราอ่ะหามสิบ
ครับ คุณพ่อน้องเฟรนอายุสามสิบแปด คุณแม่อายุสี่สิบเอ็ดใช่ไหมน้องเฟรน
พ่อนัดนะ
ก็นะ
จ้า
อะไรเหรอ ใครฝันเมื่อกี้แม่มาไม่ได้ยิน
น้องเฟรนฝัน
ฝันว่าอะไรคะ
ผมป้า
พูดดัง
แม่แกถูกหวย
แม่แม่แกถูกหวย
ๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหม
โอ้ยโอ้ยหอ
ฝันเอาเลิกเกาะ
แม่แกถูกหวย
ฝันว่าแม่แกถูกหวย
ใครฝัน
แม่แก
อืมเข้าใจอยู่แม่เพื่อนนั่นแหละ
เออ แม่แกถูกหวย
อืม อีแม่ถือหวยโตเหรอ
สูตรเจ็ด
ฮะ
สูตรเจ็ด
ศูนย์ เจ็ด
ศูนย์เจ็ด อืมฟัน
โอ้ ย
ฟันเมื่อใดเพิ่นฟัน
เอ๊ะ
เนี่ยเออ
เมื่อใดใหญ่ เอาหมดเลยเหรอลูกใส่ถังขยะกับคุณยายลูก
มันไม่หมด
ยังไม่หมดกินอีก เอาให้หมด
บีบไม่ได้
โอ้อันเพิ่นฝันแต่เมื่อใดเพิ่นคือว่าเพิ่นฝัน
ถ้ามันบีบไม่ได้
คุณฝันได้สองสามมือแล้ว
อายกขึ้น เออ
แล้วฟันได้หลายหมื่นเลยนะ
ดู
เออ น้องเฟรนฝันหลายมือแล้ว
อืม
น้องเฟรนมาจำได้
เออ หมดละ หมดละ
จำได้ได้เป็นบ่
ไม่ไม่เป็นไร
อืม
ฝันว่าแม่แกน่ะถูกหวยเลขศูนย์เจ็ด
แม่นอยู่หะเขาบ่ให้ถามดูเขาว่าเลขมันสิเคลื่อนอ๋อรู้จักแล้วก็แล้วไปอ่ะฟังเอา
อันนี้มันก็ที่ว่างวดที่ผ่านมานี่เนี่ยมันก็
แม่ แม่
ค่ะ
ไม่ได้บอกโดนนะ
จ๋าแกะให้แม่
บอก
เออไม่ได้จะบอกว่า
ค่ะ
ซื้อหวยได้แม่ขันว่า
โอ
เพิ่นบอกเลยบ่ยาย
้
เออเพิ่นบอกไม่ได้ถามนะ
ครับ
เออไม่ได้ถามเพิ่นก็เลยว่าว่า
โอ้
ซื้อเลขแม่
เวลาเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ร้อนบอก
เดี๋ยวเพิ่งให้แม่แกะให้
อืม
เอาเนาะ
ก่อน
อันตาท่อมรู้จักอยู่บ่อันว่าบอกศูนย์หา
แต่พอบ่รู้จักก็เขาแต่คอยเล่าฟัง
โอ้แล้วแล้วแล้วเอาวะฮะนี่
แล้วก็บ่ได้ซื้อคอยก็บ่ได้ซื้อคือเดียว
โอ้
เพิ่นมาแบบเนาะ
มันวัดเล่าผัดเล่ายามวันที่สามสิบเอ็ดมันบ่
อืม
จักกะเล่าบ่มักเนาะเลขศูนย์หาเนาะเนาะใหญ่
แต่ว่ามันกี่บ่ออกนี่เดียว
เออ
อืม
โอ้ยคุณเถอะข้อตะก้อนข้อยก็บอกลาว่าเออคันน้องเฟรนบอกก็ให้โทรหาแน่นะจะได้ลงตัวเลขให้เฟรนครับฟังเนาะ
อืม
บัดบ่ลงมันมีแต่อ้อ
เหียตก
ลืมไปเลยยังไง
ค่ะ โอ้ยเสียดาย
ยายเพิ่นก็ยากคือกันนะเนาะจักเฮ็ดหยังแหน่
บ่แม่นมันมันมันเล่าสิจำเบอร์เฮาบ่ได้นะผอมมันเพื่อจะไปหาเบอร์เนาะมันน้อยใหญ่เนาะ
เพิ่นก็ไปโทรบอก นั่นน้องเฟน
แล้วแต่โทรศัพท์เนี่ยพ่อนัดน่ะ
เบอร์กับอยู่กับกระทอมหละเบอร์ค่ะ
ไม่มีใบโทรเจ๊ตัง
ไม่มีเบอร์โทรเจ๊ตังเลยเหรอ
อ๋อ พ่อนั้นไม่มีเบอร์โทรเหรอลูกสโอ้โอ้มา ไปไหมพ่อไล่ไปก่อนเหยียบขากองไหม
นะ เพิ่นซื้อหยังกับ
ข้าวสวยข้าวสวย
สวยข้าวสวย ไป
สาวสวยเอาไปคนเด็ดก่อน
ลุกลุก ลุก
เอากินเอากินใส่นะกินกิน
โอ้
ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะฟันฟันว่าอีอีแม่ถึกเลขวะติ
แม่แก
โอ้แม่แก่ถึกเลขโอ้บ่ธรรมดาเนาะ
ไม่แก่
ไปเลี้ยงหมาปะ
แม่แก่อายุเท่าไหร่เกาะ
กรุงเทพ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดปี ฝันเห็นแม่แม่สี่สิบเอ็ดปี เป็นเป็นน้องคอยอายุเอ่อหกปี
ป้าแกไปเดิน
อืม
หกปี
หมาปะ ไปเลยปะ
อันเพราะว่าน้องสาวอันน้องสาวลาเนาะเอาหมอปีเป็นหมู่กันกับแม่ของน้องเฟนนะ
อืม
เพื่อนสนิทเขาหะละ
เออ
ที่แรกเขาก็บ่จักดอกวะโอ้เพิ่นฝันบ่ยายเพิ่นระเว้าให้เจ้าฟังเลยบอก
เออเล่าให้ฟังอยู่อยู่แม่
บอกน้องเฟนระเว้าให้ยายฟังเลยฮะ
ใช่
เหรอหนูพูดให้ยายฟังเลยเหรอ
ใช่
ฝันเห็นแค่นี้เหรอลูก
ไปจับผมมา
อีแม่อีแม่แม่แกถูกเลข
บอกยังไม่เช้าบอก
ถึงร้อยสิบถึงร้อยสิบต่อสอง
ยังบ่เช้าเออยังบ่เช้า
ฮะอิหยังก็
ถึงร้อยสิบต่อสอง
ถูกร้อยสิบ
กับสอง
ถูกร้อยสิบกับสองหมายความว่าจังไดเนาะบาทเนี่ย
หกร้อยสิบกับสอง
ฮะ
หกร้อยสิบกับสอง
ถูกร้อยสิบกับสองเอาฟังเอาเลยค่ะท่านผู้ชมแอดมินกับว่าเข้าใจคือกันค่ะ
โอเค
มาเล่นน้ำนองเป็นซื่อๆ
แม่แป้แน่
แจ็คเป๋ไปอย่างคือบลูร้อยสิบกับสองมาสั่นมาหันผัด
ร้อยสิบกับแปด
ฮะ
ร้อยสิบกับแปดเป็นตัวสาม
เอา
เป็นตัวที่สาม
ป้าไปบึงนะ
บอกป้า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 
เอาไปยัง
เร็ว
เอาเอา
เอ๊ะ
เจ๊ตังกลับแล้วนะงั้นน่ะ
เอากินปีโป้ก่อน
โอเคนะ
จิบปะปะก่อน
อ่ะอิ่มแล้วใช่ไหม
ยัง
เอาทำไมไม่อิ่มอีก หมดหรือยัง
กินให้อิ่มก่อนเนาะกินขนมก่อนเนาะ
จะไปเล่นบ่จะไปเล่นก็มาน้อยบ่ลูก เออเอาไปเล่นก้อนจะนะจากน้อยแอดมินกับซีเมื่อแล้วค่ะท่านผู้ชมได้แล้วล่ะตัวเลขกันน้องเฟรนบอกอีหยังศูนย์เจ็ดบอกหัน
เมื่อแรงอ่ะ
ฮะ
ต่อซ่ามาอีกยายตังรับ รับ
ฮะ
รับที่เกิดให้ยายตัง
เอาเอาก็เลิกเกาะ
รับ รับที่เกิดเกิดให้ยายตัง
หลับเตอะหลับอย่างยาย
จ้ะ
กันละฟังไม่รู้เรื่องได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดกันเลยก็ว่า
รับผู้ชาย
น้องเฟ้นให้มันรับ
เล่ากับ
เด็กน้อยนะ
อ๋อรับน้องเควิน
อ๋อเอาน้องเฟรนกับไปบ่ฮะ ไปเห็นบ่อ๋อ น้องเทวินเขาขึ้นรถตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอาหนูเห็นได้ไงอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ ก็พากันไป
ไปไหน
กินอันนั้นอ่ะ
ไปตลาดอะอ๋อ
ไปกินอะไรอ่ะ
KFC ไง
อ๋อเพิ่นว่าอยากให้ส่วนเทวินไปนำไปกิน KFC แล้วลูก
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ต้องไปถามเทวินก่อนเทวินอยู่ไหมเทวินว่างไหม เทวินจะไปธุระหรือเปล่า
เทวินไปโรงเรียน
บางทีเทวินก็ไปโคราชไม่อยู่
นั่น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 แกไปซื้อสุด
น้องแก้มไปซื้อเตอร์
สุด
ซื้อเตอร์ลูก
สุด
ชุดอะไรคะ
สุดเอฟซ่าหรือเปล่า
โอ้ยทำไมปวบอ่านแท้อันนี้นะ
นั่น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 
อ้วนมันนกเฟนเลย
ฮะ
แกมีหลายสุด
อ้วนมันนกเฟนเลย
โอ้ยชุดใครซื้อให้นั่นสวยจังเลย
มีมีคิตตี้น้อย
อ๋อมีคิตตี้ อันนั้นมีอะไร
มาคนนี้
อันนั้นมาอะไรนะ
มาเพอนี่
เหรอ อ๋อ
ก็หูจักเนาะ
มาจากหมดแล้ว
แม่ขอกินได้แต่ น้ำแดง
อ่ะเปิดเลย
ไว้กินบ่เซาจักเทื่อแล้
เอาเปิดยาย
มามา
วจะเฮ็ดแนวเลอะอันนี้
เปิดเปิด
มาจะ
เป็นยัง
ให้กิน
เปิดให้มา
ไงอ่ะ
ให้เพิ่น
เอาแต่คนมันอยากกิน
ไม่มีหลอดแล้วยาตังเหรอเจตังกับว่าหลอดมาเนาะ
อ่ะยกรถเนาะ
กระดกเลยเนาะแบงโมกินน้ำ
บดบดน้ำแดง
เนี่ย
กินอยู่บ่เอาอีลาบ่กินเด้อน้องเฟรนกินคนเดียวดำเลยค่ะหวานมักอยู่หาน้ำแดงค่ะ
โอ้บอกกิน
แต่ได้ตอบดิ
เอาเหรออ่าเอากินกินลูก
เฮ้ยกินอะมา
เอา เจ๊ตังจะกลับแล้วนะ โอเคนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูค่อยไปดูนะคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเล่นกับน้องเฟรนนะคะ
ไป
ท่านผู้ชม
แต่น้องเฟรนมันก็ฝันถึงแม่อยู่เนาะ
ตัวเลขโชคลาภก็คือ เราก็ไม่ได้ไม่ได้พูดพูด
คิดถึงไหม
คิดถึงแม่แก้ม
ถึงว่าตัวเลขโชคลาภอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าน้องก็พูดขึ้นมาเองเมื่อกี้อะไรนะหนึ่งอะไรนะหนึ่งศูนย์สองมาใหญ่หนึ่งศูนย์สอง
เป็นเป็นสาม
ฮะ
เป็นสามปะ
เป็นสาม
อย่างนะท่านผู้ชมเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะแอดมินกับขอสรุป
ปะปะปูหมาน้อยปะ
อ่ะสวัสดี
ตัวเลขเพราะว่า
ปิดฝา
FC ก่อน
ปิดฝาปิดฝา
เอา
สวัสดี
FC
พี่ฟ้า
ค่ะ
สวัสดี
น้อง
ก่อนสวัสดี
ค่ะ
น้องเฟรน
ค่ะ
ก่อนแล้ว
จะไปแล้วหวัดดีขอบคุณ FC หน่อย
ค่ะ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมแอดมินไม่ขอบอกตัวเลขได้ยินแต่ว่าหนึ่งศูนย์สองแล้วผัดเป็นสามผัดอีหยังศูนย์เจ็ดบอกเพิ่นว่า
อ่ะยาย
อืมศูนย์เจ็ด
มีเท่านั้นแล้วนะยายเนาะ
มันนี่ก็ถือว่ามาแวะเด่นกับน้องคนที่ซื้อน้องเฟรนแต่ก็มี
อาเล่นซื่อ
FC หลายคนเหมือนว่าน้องเฟรนบอกเลขว่าถือตัวหยังขอให้ไปหาน้องเฟรนกินหอดน้องเฟรนก็บอกน้อยายเนาะ
ๆเออ มาเล่นมาเล่นซื่อ
ก็เลย
เย้
มาเล่นแวะเล่นกับน้องเฟรน
เล่นน้องหมาเล่นน้องหมาเล่นน้องห่มา
ใส ซื้อหยังเนี่ย
ทำเล่ม
ขอคอยน้องแก้มปี
ๆฮะ
ทำเล่ม
ทำเล่ม
น้องแก้มชื่ออะไรคะ
โซเมม
ฮะ
สม
โซเมม
โอ้ มีแต่ภาษาอังกฤษเลย
สมเม่ม
ขอคอยน้องแก้มปี
คอมเล่ม
บอก
สมเม่ม
ไม่ไม่คันแควเด้นี่เว้ย
ไม่บอกมีข่าวเลยนะมา
ฮะ
ไม่มีแขว
ไปแจ๊ยังบอกยังบอกมีข่าว
เอายังบ่มีแควบ่เอาน้องเฟนมีแควอยู่ฮะเอาไว้แควน้องเฟนแควหล่อเด้นี่ฮะแควหล่อเด้
ดู เอาโอเค
ทอมเล่มดิเว้ย น้องยังก็
ทำเล่ม
ทอมเล่ม
ทอมเลยมันก็เป็นแต่สั่งแต่ว่ามากับคนผู้ใดเนาะนะหักกว่ากัน ฮะ
หมา
ฮะ
หมาฮัก
โอ้หมานะฮักกว่าโตบ่
โอ้
เออโอ้ย
อ้าว
จับลง
ฉันจะหงายหลังแน่นี่
บ้าบ้าบ้าไปกินกับ
โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ
ไปแล้วยายกลับแล้วครับ
สมัยเด็กน้อยนี่ผู้ใดเฮาก็มักเล่นหมาคือกันกันเนาะ น้องเฟนนี่แหละคุณยายขอบคุณหลายๆนะคะ
ฝากผ้าเก็บ
แวะมาเล่นน้ำน้องซื้อดอก
เอาอุ้มอุ้มหมาให้ดูหน่อยเดี๋ยว
แต่ว่าตัวเลขที่แวะมาหาตาทอมไม่เด้อ
น้องหมาหน่อย อ่ะคู่กันอ่ะคู่กัน
จะมาเล่นน้ำเพิ่น
หนึ่งสอง
ว่าเพิ่นได้แนวทางตัวใดนะคะ
มันแน่
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสามค่ะ
แน่
อ่ะฝากกดไลค์น้องเฟรนบอกแฟนคลับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังหน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้ยายตังหน่อย
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้ถือว่าได้มาเล่นกับน้องเฟรนซื้อขนมมาให้น้องเฟรนนะคะ เพราะว่าแฟนคลับบอกว่าคิดถึงก็เลยมาหานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ